วันที่ 2 มิถุนายน 2566 นางสิริพันธ์แก้วนรินทร์พัฒนาการอำเภอเขาพนม นำพัฒนากร ดำเนินงานโครงการ จิตอาสาพัฒนาชุมชน วัด ประชา รัฐ สร้างสุข ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 พร้อมบูรณาการงานการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามแนวคิดทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ด้วยการสร้างคลังอาหารชุมชน โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอเขาพนม กลุ่ม เครือข่าย ผู้นำชุมชน ในพื้นที่ตำบลหน้าเขาเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมประกอบด้วย ปลูกไม้ยืนต้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าสร้างความอุดมสมบูรณ์ร่มเย็นให้ผืนดิน ปลูกพืชสมุนไพรไว้เป็นอาหารและยารักษาโรค ปลูกพืชสวนครัวไว้เป็นคลังอาหารให้ชุมชน กิจกรรม 5 ส สะสางสะดวกสะอาด สุขลักษณะสร้างนิสัย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาพนม ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าเขา ผู้บูรณาการจัดกิจกรรม